สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องสาระไม่มีอยู่กับเรือ rc นะครับ วันนี้ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเรือเรือแปะนะครับ เป็นเรือทรงโบราณ แล้วก็ ต่อไป จะเป็น เขาเรียกว่าสองตอนทรงซิ่งนะครับ แบบนี้ สองตอน ต่อไปจะเป็น ตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ งานที่ท่านเห็นนี่เป็นงานสร้างมือเป็นงานประกอบมือขึ้นมาทุกชิ้นนะครับ ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ถ้าอยากได้ก็ สามารถพูดคุยกันได้ครับ ถ้าอยากได้นะครับ อันนี้ส่วนเรามีเรือแล้วเราจะเล่นยังไงนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามา เราจะต้องมีนี่ครับ ชุดหางนะครับ ชุดหางของผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีช่างทำขายครับ ถ้าว่าอยากได้ก็ปรึกษาผมได้ครับ ผมสามารถติดต่อให้ได้ เราซื้อเราจะมีชุดหางพร้อมใบพัดนะครับ แล้วก็จะเป็นมอเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์ brushless นะครับของผมใช้จะเป็นใช้เป็นแกนสามมิล แล้วก็จะเป็น สามพันสองร้อย เค วี อันนี้เป็นชุดหางมอเตอร์ นะครับ เป็นพวกมอเตอร์ brushless แบบนี้ อันนี้จะเป็นของเครื่องบินนะครับ มันจะเป็นแกน สามจุดหนึ่งเจ็ด ครับ ตัวนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ เรามีหาง มีหาง มีใบ แล้วก็มีมอเตอร์ ต่อไปเราก็ต้องมี speed นะครับ เพื่อแปลงไฟเข้า เข้ามอเตอร์ ตัวนี้ผมใช้ สามสิบ แอมป์ครับ สี่สิบ แอมป์ก็ได้ สามสิบ แอมป์ มี speed ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้ผมใช้เป็น สาม เซลล์นะครับ เป็นแบตเตอรี่เอาไว้ขับไฟเข้า speed เพื่อที่จะให้มอเตอร์เราทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มอเตอร์ สามพันสองร้อย เค วี speed สามสิบ แอมป์นะครับ แบต สาม เซลล์ อันนี้ใช้เป็นรีโมทตัวนี้ เดี๋ยวลองให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนคันเร่ง ต่อไปก็จะเป็นระบบเลี้ยว อันนี้ก็จะเขาเรียกว่า servo นะครับ servo ก็จะมีหลายแบบ ก็จะเป็นตัวเล็กก็มี ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวนี้ ก็จะประมาณนี้ครับนะ servo จะขยับได้แบบนี้ เอาไว้เป็นการควบคุมเลี้ยว อันนี้ก็เป็นการ control คันเร่ง เสร็จแล้วทำยังไงครับ ก็ต้องเอาตัวเรือกับ ชุดหางนี่มาประกอบเข้ากันอย่างนี้นะครับ เราก็จะวางชุดหางขันน็อตลง เราจะทำน็อตไว้ให้ขัน ตอนนี้เราก็ต้องหาจุดยึด ให้สวยงาม แบตเตอรี่จะวางประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น เรือบังคับทันทีนะครับ ก็สามารถ อันนี้ก็จะเป็นชุดระบบเลี้ยวอันนี้เรายังไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็มีคนถามเรื่องราคาเข้ามา ผมก็จะอธิบายราคาให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นตัวเรือแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกลบไม่เกินนี้นะครับ แบบนี้ จะเป็นไม้อัดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเป็นทรงประมาณนี้ ถ้าเป็นทรงแบบนี้ ทรงแปะแบบนี้ จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ เป็นไม้อัดแบบนี้ ใครอยากได้เป็นไม้มะยมจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาคำนวณราคาให้ ถ้าเราจะเล่น เครื่องบินเอ่อเรือบังคับพวกนี้เราจะต้องมีงบเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวคำนวณให้เลย ผมคิดว่าเรือลำนี้นะครับ หรือจะเอาราคาลำนี้ พันสอง นะครับ ถ้าเราเอาราคาลำนี้พันสอง ผมไปตั้งพันสอง บวกชุดหางครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ บวกมอเตอร์ สี่ร้อย กว่าบาท บวก speed ตัวนี้อีก สามร้อย กว่าบาท บวก แบตเตอรี่ลูกนี้ผมซื้อ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ บวก รีโมทตัวนี้ เจ็ดร้อย บวก servo ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาท บวกหางตัวนี้อีก แปดสิบ บาท คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ เอาเป็นราคาของตัวนี้นะครับ ถ้าอยากจะเล่นเอง หรือถ้าว่าท่านที่อยากจะ มีงบประหยัด ดี ไอ วาย ทำเรือเองก็อยากได้ชุดหางก็สามารถสอบถามกันได้ครับ ก็เราไม่อยากได้แบบนี้หรืออยากจะได้แบบนี้ก็ ไปดูในแอปออนไลน์นะครับ แต่แบบนี้มันจะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านมันไม่ค่อยแรงเหมือนมอเตอร์ brushless นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นมอเตอร์ duck fan แบบนี้ก็ เป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกใช้เลยครับ ผมก็มาเป็น แนวทางคร่าวๆให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเล่นเรือบังคับเรือ rc ของเล่นนะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาระไม่มีของเรานะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในครั้งหน้าเราเอาเรื่องราวดีๆและความรู้มาแบ่งปันทุกท่านอีกครับขอบคุณครับ